What is this game?
กาลนาไป
ไอ้ผาเข้าเกมยังเนี่ยกูเห็นมึงยืนอยู่ข้างๆกูเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ยืนทำอะไรอ่ะ
สวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ สวัสดี
วันนี้
สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น
เราจะไป
เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ
เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติแสนแสนโหดร้ายเอ้ย
โอเค เราไปดวงจันทร์เออเราจะไปดวงจันทร์ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยทำไมไม่มีคนจริงวะเลย
เอา เอา ดวงจันทร์
โอ้ อะไรวะ
ไปไหนวะภูผา
ไม่นะ
เฮ้ยพายุทรายเพื่อนพายุทราย
อะไรวะน่ะ โอ้ sand sandstorm
อ๋อมองอะไรไม่เห็นเลยภูผามึงอยู่ไหนเพื่อน
อะไรวะ sandstorm นี่ได้โอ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 ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยกูว่ากูว่ากูว่าเราลงไปข้างล่างดีกว่าไหม
เออเออกูก็ว่างั้นแหละ
ไอ้เหี้ยผามันจะถล่มแล้วไอ้ผาไอ้ผา
มองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อนโอ้กูตาย
ผมดอมหัวเหลี่ยมครับเอ้ยไม่ใช่คนละเกม
อ๋อ
ไม่ใช่เออคนละแมป คนละแมป เฮ้ยสวนสนุกว่ะ
ปาร์ตี้เพส
สวนสนุกว่ะ
ว้าว
โอ้โหเพลง
โอ้มีเพลงด้วย
มีเพลงด้วย
นี่ก็นั่งกับเพื่อนกู อ๋อแล้วมันแล้วมันมีคนปีนได้ด้วย
แล้วใครแล้วพนักงานไปไหนเนี่ย เฮ้ย
เดนไวรัส
โควิดโควิดสิบเก้าภูผามีคนมีคนหนึ่งในนี้ติดเชื้อโควิด
โควิด
เฮ้ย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 ทำไมกูเจ็บวะ เฮ้ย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 ไอ้ผากูติดโควิดไอ้ผา
เฮ้ย
ไอ้ผากูติดโควิด
ไอ้ <laughs> กูว่ากูรอด กูว่ากูรอด
เฮ้ยกูติดโควิดกูติดโควิด
กูว่ากูรอด อย่ามาแพ้กูนะไอ้เหี้ยไม่เอานะ
เฮ้ย มันไม่หายอ่ะผมติดโควิดครับเพื่อนๆโอ้ อ่ะ
เรียบร้อย ไม่นะ
คนคนคนที่อยู่บนนั้นอ่ะนั่น
โอ้ดี สวัสดีเพื่อน
คน
สวัสดีเพื่อน
อยู่บนหลังคาสีฟ้าทรงพีระมิดอ่ะ จำไว้นะครับเวลามีโรคระบาดเราควรไปอยู่บนหลังคา
โอ้ easy ว่ะ กูรอด
<laughs> จำไว้เวลามีโรคระบาดต้องไปอยู่บนหลังคา
เวลา จำไว้นะครับเด็กๆเวลามีโรคระบาดก็จะก็ไปอยู่บนหลังคานะครับคนที่มันคนที่มันตามมามันจะได้ปีนมาแพร่เชื้อมาไม่ได้นะครับอันนี้อันนี้ผมพูดเล่นนะผมพูดเล่นนะใช้ใช้ในหลักการจริงไม่ได้
เอาเอาเอาดิ
โอ้ยเหี้ย
ไปละ
เอ้ยกูปีนแม่ง ดูดู
เอา เอา
ดูดูดู ผมคือ พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
เพื่อนมึงอะข้างหลังมึงอะเอ้ยภูผามึงเห็นภูเขาไฟตรงนั้นไหม
เห็น
มึงรู้ใช่ไหม
มันจะระเบิดแล้วเพื่อน
เกิดอะไร
กูรู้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 ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อโอ้โอ้โอ้มันมี spark ขึ้นมาแล้วเพื่อน
โอ้โอ้แล้วเราก็หมุนมาใกล้ตรง
อุ้ย หรือว่ามัน โอ้โอ้โอ้ Volcano What is it from volcano Oh shit
สวดมนต์ภาวนาไป กลัวกลัวเรารอดเพื่อนเราจบ
โอ้ อ่าโอ้ โอ้เดด
กูตายก่อนคนแรกเลย
ตึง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 
กูหวายังรอดปะเนี่ยยังรอดปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูไม่รอดเพื่อนมึงนะ นี่
ว้าวว้าว
เออ
สุดยอดไป
A few moments later.
เฮ้ยคุก
เฮ้ยเราเราไปโดนข้อหาอะไรมาวะทำไมเราได้เข้าคุกอะ
ขโมยลูกชิ้น
กูว่ากูว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราขับขับรถเกิน เกินเอ่อ limit ความเร็ว แน่เลย
ใช่ใช่เราเราไปขับแท็กซี่มา
ใช่เราไปขับแท็กซี่มา
เราไปขับแท็กซี่มาเราโดนตำรวจจับ
ใช่เพราะว่าเราขับเร็วเกินไงแล้วก็ส่งแล้วก็พาลูกค้าตายหลายรายแล้ว
โอ้ไม่นะ เออ เออเราขับเราขับรถชนหลายหลายที่มากเลย
ใช่ใช่
เออ เราจะมาแหกคุกกันนะครับคุกนี้มันมันดูไม่ปลอดภัยมากเลยมันดูไม่แข็งแรงเวลาภัยพิบัติมามันน่าจะแบบ
ตกมา เฮ้ย ผามีคนขึ้นไปข้างบนยอดว่ะ ตรงที่เราอยู่อะขึ้นไปได้ไงวะ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเควก
อะไรวะ แผ่นดินไหว
ไหวมันไหว โอ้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 
เออ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะพระสงฆ์โอ้พระสงฆ์
โอ้โอ้โอ้มันสั่น สั่น มันสั่น
โอ้พระสงฆ์
มันสั่น สั่นซีด มันสั่นซีดโอ้โอ้มันสั่นซีดโอ้โอ้
เปิดประตู
โอ้เลือดเลือดเลือดไอ้เหี้ยเลือด
กูพากูมาแล้ว มาแล้วเป็นไงบ้างเพื่อนโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงแตกมึงแตกเหรอเพื่อนโอ้โอ้ยัง
ยังยังกูยังไม่แตก
ดูเลือดกูไอ้เหี้ยดูเลือดกู ไอ้เหี้ยมันสั่น
โอ้
กูบอกแล้วคุกนี้มันไม่ปลอดภัยมันไม่แข็งแรงไอ้เหี้ยกูว่าแล้วเราต้องแหกมาก่อนเราแหกมาได้แล้วตอนนี้เราเราต้องหนีออกจากเกาะนี้ให้ได้ปาหนีเร็ว
โอ้ย หนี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 ลงน้ำลงน้ำ
ไม่ใช่ ลงน้ำไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย
ลงลงน้ำมันตายเฮ้ยภูผานี่นักนักนักโทษตัวจริง
มึงก็ ลงน้ำก็ตายเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยเขาใส่ชุดสีส้มเลย
โอ้ดีดีพี่หมาพี่พี่พี่ไปทำอะไรมาครับพี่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 อย่าเพิ่งไปนะพี่เพิ่งตายพี่ โอ้โอ้พี่พี่ไปโดนอะไรมาครับพี่เป็นข้อหาอะไรครับพี่
ดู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 หน้าพี่หมาดิตาเหลือกใหญ่เลย
เธอตาเหลือก
เขาจะไหวปะวะ
พี่หมา เรียกพี่หมาเฉยเลยหน้าโดช โอ้พี่หมาโอ้พี่หมาแบบโอ้โคตรตึงเลยพี่ กูว่าเรารอด
ใช่เรารอดเพื่อน
มึงว่าเรารอดไหม
ใช่เรารอด
โอ้ชิว ชิวจัดอ่ะนี่คืออยู่คืออยู่เฉยๆก็รอดอ่ะคืออยู่เฉยๆก็รอดอ่ะดูดิ เออก็แบบ
เฮ้ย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 สไลด์
ก็แบบ เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮ้ย
อ้าว อ้าวจบแล้วนะฮะ
ถูกแล้วเหรอ
ได้จบแล้ว
A few minutes later.
อะไรทะโร่
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
อุกกาบาตไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุกกาบาต
อุกกาบาตอุกกาบาต
เฮ้ย
ไอ้กูไปกดปุ่มเลยไม่รู้กูไปกดปุ่มเลยไม่รู้แม่งไอ้นี่มา
เฮ้ยเฮ้ยภูผา
ฮัลโหล
ภูผาภูผา
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเทนนะเบนเทนนะเป็นเทนนะโอ้โห
เป็นเถอะ
อุกกาบาตอุกกาบาตโอ้
เอาเมทริก ไอ้เหี้ยยืนนิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ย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 
ผู้ผามันเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ โห โอ้ไอ้เชี่ยโอ้ยเหี้ยเกือบโดนอุ้ย red zone ครับ red zone Free Fire ครับดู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  เราเจออะไรไอ้เหี้ย
เราตึง
อุ้ยอุ้ย
เราตึงเกิน
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้กูว่ามึงจะตายนะไม่ช้าเพื่อน
ดูด้วยเนี่ย เนี่ยรอด
เฮ้ยรอด
เห็นไหมบอกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยเฮ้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 ยผากูขึ้นไปบนบนดวงจันทร์แล้ว
โอ้
โอ้โอ้ shit ผา
เออ เออเรียบร้อย แตก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ดวงจันทร์ที่แท้จริงนั้นอยู่ในน้ำ ไม่ได้อยู่บน
เป็นไง ดวง ดวงจันทร์ดวงจันทร์ที่แท้จริงอยู่บนน้ำมอเตอร์เช้า
เรียบร้อยครับ อุอุกกาบาต
เอาอีกแล้วเหรอ
ใครมันเต้นอะไรอยู่ข้างบนวะนั่นน่ะ โอ้ย ตก
ตายเลยเหรอเมื่อกี้
ตายตาย ตก โดนอุกกาบาตชนเรียบร้อยตก
โอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันครับ
โอ้โอ้ยเหี้ย โอเคครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ
โอ้ อย่าบังดิ
กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับแล้วก็ไอ้ Bowornnan นะครับผม
ใช่ครับใช่ครับผิดผิด
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย